ขอเชิญพี่น้องทั่วไทย ขอเชิญพี่น้องทั่วไทยมาหล่อหลอมดวงใจกันทั่วหน้า นานาประเทศก็มา นานาประเทศก็มาเชิญเที่ยวทัศนาให้หรรษาพาทีเริ่มจากด้านศิลปกรรม เริ่มจากด้านศิลปกรรมการแสดงพื้นบ้านสืบสานดนตรีนับเป็นสื่อสร้างสรรค์สิ่งดี เป็นสื่อสร้างสรรค์สิ่งดีเอาศาสตร์ศิลป์ดนตรีเป็นแนวนำทางดนตรีเป็นแนวนำทาง เริ่มจากหมอลำเฟสติวัลเริ่มจากหมอลำเฟสติวัลศิลปะอีสานทั้งของเดิมและใหม่เสียงพิณจับใจแต่แหลมแหลมแตงแหลมแตงตะลุแหลแหลมแตงแหลม
สวัสดีครับผมเพื่อนเพื่อน สบายดีพี่น้องปองป่าย สู่บ้านสู่ซ่อง เพื่อนเพื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมพิธี ปล่อยปลาเนื่องในวันอนุรักษ์สัตว์น้ำ สัตว์ป่าและวันปล่อยปลาแห่งชาติลาวนะครับผม ก็ได้รับการสนับสนุนทุนโดย มหาวิทยาลัยนครพนมนะครับผมมหาวิทยาลัยนครพนมการเกษตร ได้เอา ลูกปลานะครับผมได้เอาลูกปลาหัวอาหารแล้วก็อุปกรณ์การเรียนการสอน มา สงเคราะห์ก็คือมา อุปถัมภ์ช่วยเหลือให้กับโรงเรียนนะครับวันนี้ก็ เป็นเกียรติด้วยท่าน อันด็อกเตอร์ถนอมทาทอง รองอธิการบดีมหาลัยนครพนมนะครับพร้อมทีมงานมา เจ้า และจุดประสงค์ที่นำลูกปลามาเลี้ยงก็เพื่อใช้ เป็นอาหารให้กับนักเรียนผู้ที่มาได้ศึกษาเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ โดยเฉพาะแม่นนักเรียนที่เป็นคำพร้าคำพร้อย นักเรียนด้อยโอกาสทางด้านการศึกษาทุกข์ยากขาดเขินที่อยู่ห่างไกลซอกหลีก เอามาศึกษาร่ำเรียน สำหรับพันธุ์ปลาที่นำมาเลี้ยง หรือที่ได้นำมาบริจาคมื้อนี้ก็จะมีอยู่สามสายพันธุ์ นั่นก็คือมีปลาดุกสายพันธุ์รัสเซีย ปลานิลและก็ปลาปาก ที่นำมามอบให้กับโรงเรียนสามัญกินนอนชนเผ่า
นี่ก็ทางมหาลัยนครพนมก็มีความยินดีเนาะมีความรู้สึกยินดีที่ได้มาประกอบส่วนในเรื่องของการอนุรักษ์พันธุ์ป่า เพราะว่าทุกมื้อนี้ก็คือพันธุ์ป่าในธรรมชาติเฮามันก็อยากลดน้อยถอยลงเพราะฉะนั้นการเพาะพันธุ์และการปล่อยปลาลงในหนองสาต่างๆเนี่ยก็จะเฮ็ดให้พันธุ์ป่ามันเพิ่มหลายขึ้นเนาะมื้อนี้นอกจากทางมหาลัยนครพนมนะครับแล้วก็ทางคณะเกษตรและเทคโนโลยีทางคณะครุศาสตร์เนาะกำลังมา <laughs> ก็ได้ประกอบส่วนนะครับได้ประกอบส่วนในเรื่องของพันธุ์ป่าก็บ่บ่รู้ว่าจะสิบพันโตเนาะเพิ่นทางอาจารย์ธนงศักดิ์เพิ่นเป็นคนรวบรวมมาแล้วก็เป็นอาหารที่เหลือนอกจากนั้นก็ยังมีอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์การเรียนเป็นปึ้มเป็นบรรทัดเป็นดินสอมาประกอบเพื่อที่จะมอบให้ทางโรงเรียนแล้วก็ทางทางทางแผนกศึกษาได้ครับเอาไปมีมีความยินดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีมีตัวเลขนะครับนักเรียนอยู่ในแขวงคำม่วนเนี่ยไปเรียนอยู่
อาวุโสอดีตการนำของชนเผ่าอาจารย์อินทศรเรียนบรรดาท่านทั้งรองผู้อำนวยการโรงเรียนชนเผ่าอาจารย์แขกผู้มีเกียรติ ທັງຍິງແລະຊາຍ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຮູ້ສຶກເປັນກຽດ ແລະກໍຖືກມອບໝາຍຈາກຫົວໜ້າພະແນກເພິ່ນໃຫ້ມາຮ່ວມພິທີເຊົ້ານີ້ ກໍໄທເຮົາກໍໄດ້ໄປຮ່ວມພິທີຢູ່ທາງບ້ານທ່າງາມເນາະ ນັ້ນກໍເປັນພະແນກກະສິກຳປ່າໄມ້ແຂວງ ເພິ່ນເປັນຜູ້ເຮັດ ເປັນຜູ້
ເຈົ້າ ຫຼັงจากนั้นก็ได้ อ่ามอบรับลูกปลาอย่างเป็นทางการ แล้วก็ทีมงานก็ได้เอาลูกปลาลงไปปล่อยสู่หนองเพื่อບົวระบัดรักษาบำรุงเลี้ยงให้มันใหญ่ ใช้เป็นอาหารให้กับนักเรียนที่จะเข้ามาเรียนอยู่ใน อ่า ศก สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจะได้เปิดในวันที่หนึ่งกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะมาฮอดนี้เป็นการไขศกเรียนใหม่
การครับผม ขอเชิญพี่น้องทั่วไทย ขอเชิญพี่น้องทั่วไทยมาหล่อหลอมดวงใจกันทั่วหน้า นานาประเทศก็มา นานาประเทศก็มาเชิญเที่ยวทัศนาให้หันษาพาที เริ่มจากด้านศิลปกรรม เริ่มจากด้านศิลปกรรมการแสดงพื้นบ้านสืบสานดนตรีนับเป็นสื่อสร้างสรรค์สิ่งดี เป็นสื่อสร้างสรรค์สิ่งดีเอาศาสตร์ศิลป์ดนตรีเป็นแนวนำทาง ดนตรีเป็นแนวนำทาง เริ่มจากหมอลำเฟสติวัลเริ่มจากหมอลำเฟสติวัลศิลปะอีสานทั้งของเดิมและใหม่เสียงพิณจับใจแต่และแหลนแหลนแตนแหลนแตนตะลุแหลแหลนแตนแหลนต่อยออดอินออกกระจังบาต่อลูกก้อยแล้วกระต้อยลูกปูลำก่อนโอโอละนอสุดแสดงรอหลับแล้วลองยาวจังลงเตยไผบอกเคยกะให้ค่อยฟังใบ บอกเคยกะให้ค่อยฟังใบเสียงพิณอีสานนั้นแสนหมดมืนมวนซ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 ืนสุขสันต์เมื่อคืนพาใจคืนคืนลำฟอนแม่นสะออนที่สักละกอนถึงกับน้องใบ ทุกท่านที่มาในงาน ทุกท่านที่มาในงาน ทุกท่านที่มาในงานหน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส ต่างคนต่างอยู่แดนไกล ต่างคนต่างอยู่แดนไกล แต่ว่าน้ำใจเราสามัคคีอกอ้อมอารีเป็นพี่น้องกัน อารีเป็นพี่น้องกัน สำคัญในงานวันนี้สำคัญหลายในงานวันนี้ให้อีแม่สุขีพี่น้องสุขี สุขีพี่น้องมวนซืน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 เอ้ยมวนซืนมวนซืนมวนซืนงานของเราสำเร็จละ
ผมขอขอบใจทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชม
ปีหน้าคอยพบกันสุขีมี
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามช่วยเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจ
คนฟังเอ่ย มีมังคนฟังเอ่ยอย่าเฉยอย่าเลยกันนะจงพัฒนา
ในการเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สบายดี
ดอก เออเออเออ